เครื่องพ่นละอองฝอย IZFOG สามสามP ท่อพ่นน้ำยาแบบละอองฝอยละเอียด วาล์วปรับระดับน้ำยาเพื่อเพิ่มปริมาณของน้ำยา วาล์วเปิดปิดน้ำยา ฝาถังน้ำยา ปลั๊กเสียบสายไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ถังเคมีทำจากพลาสติกคุณภาพดีทนต่อการกัดกร่อน สวิตช์เปิดปิดเครื่อง ขั้นตอนการใช้งานง่ายๆ เพียงแค่ผสมน้ำยากับน้ำในอัตราส่วนที่กำหนด หลังจากนั้นเสียบปลั๊กเปิดสวิตช์ใช้งานได้ทันที
ก็ยังพอเห็นอยู่
เครื่องพ่นละอองฝอย IZFOG สามสามP สามารถใช้งานได้ทั้งภายนอกและภายในอาคารที่จับกระชับมือควบคุมทิศทางได้ง่าย สามารถใช้งานได้ทุกคนและในทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศ บ้านเรือน อาคาร สำนักงาน หรือร้านอาหาร หลังจากการใช้งานควรเทน้ำยาที่เหลือออกจากถังให้หมดก่อนการเก็บเครื่อง เพื่อการใช้งานที่ยาวนาน เครื่องพ่นละอองฝอย IZFOG สามสามP สนใจติดต่อได้ที่บริษัท VB Engine Impex จำกัด ศูนย์ สอง แปด แปด เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า